ตอนล่างแล้วก็สอด จากโคนออกไปปลายครับ โคนนิ้วชี้ออกไปปลายนี่คือหนึ่งครั้ง ทำคูสิ ทำเป็นโรยตัว น้องทานใหม่ให้ผมเคยไปสอนไหมมีไหม ผมกันครับ ผมมีไปสอนรุ่น
No.
แล้วก็ก้อครับเชือกเส้นที่เขามัดเป็นตะคุบเบ็ดไว้ มันก็จะไปประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วเขาก็ ใช้เชือกดึงคนมันก็ข้ามไป
ดึงไปกับเจียงหมดเลย
ตามแนวขาครับดึงเส้นนี้ไหม ดึงเส้นนี้ไหมแล้วก็เอาออกรูนะครับออกรูสองข้าง สองข้างเรา อย่างเดียวครับ แล้วก็ช่วยคนอื่นได้นะครับน่าจะได้นะครับเนาะ
เสียบลงไปเพื่อดังแก๊ส แค่คอมันจะแน่นครับ การเอาออกให้จีบตัวผู้ ตัวแม่ออก ถ้าว่าเอาตัวแม่เสียบ ระวังให้ดีนะครับมันจะหนีบแขนนะครับหนีบแขนไปหาตัวผู้อาจจะหนีบมือได้ครับ ครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้แบบของพี่เนาะ ปิดเปิด ปิดเลยนะเปิดนะครับการกำนี่ไอ้ตัวเนี้ยพยายามปฏิขวางนะครับ มันอาจจะหนีบมันดีดได้
ถึงก็หัวชี้ธรรมะสองอันเลยครับ ผมเป็นทางโอเค เดี๋ยวคนครับ อาจจะจับรถเอาเนาะไม่จะเหลือเพียงอยู่สองคน
นะ
ต้องกลับไปหน้าพุ่นแล้วครับ กว้างเลยกันนี่เขากว้าง
นี่พอฟัง
อันนี้มันกว้างอันนี้มันกว้างได้เนาะกว้างได้เนาะ
ต่อ
ต่อ
ต่อเอาตัวผู้นะครับต่อ ปืนนะครับต่อปืนเราวิ่งไปข้างหน้าครับ ต่อครับ อันนี้ตัวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้ว นี่คอยครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไอตัวหน้ามันก็จะไปอุดตรงบนอยู่ มันกับโบออกมาได้เหมือนกันครับนะครับ ต่อไปแบบหนอนครับหนอนใจที่ทำหนอนใจแล้วมันหัว นะ
นี่
ไอ้ฟัดเนี่ยปุ๊บ มันเหมือนการทำความสะอาดระบบตั้งในระบบเฟืองที่มันมีเศษ ก้อนหินเศษทรายเศษอย่างอยู่นะครับก็หมุนไปตีฟัดก่อนฟัด
ไอ้คนนี้ต้องหลังอ่ะ
โอ้
ต่อนะ
ก่อนจะได้มา อธิบายอย่างต่างๆนะครับ มันมีหลายแผนหลายขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับเนาะ
5แล้วเราจะใช้รูปแบบอย่างนี้ แต่ท่านก็ม
ครับเนี่ยคีรับ
โอกาสจะมาช่วย
ได้ครับ ครับผมได้ครับ
นะจะใช้รูปแบบอย่างนี้นะ นั้นขอให้มีการทบทวนของตัวเอง นะทบทวนของตัวเองนั้น รูปแบบการซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัยทางสบ5เวลาจะใช้ ไม่เป็น นะจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการประจำรถ นะประจำรถนั้นฝากทางโรง